ดีครับก่อน
สวัสดีครับ
น้องลีโอ น้องลีโอ channel <laughs> ก็เมื่อกี้อยากกินมะม่วงเนาะเดินเลี้ยงควายไปไปมามาก็เจอมะม่วงอยู่บนต้นไม้ใช่ไหม
ใช่ ตั้งสามลูกเนี่ย
เออตั้งสามลูก <laughs> แล้ว
แล้วลงมาไม่ได้มะม่วง
แล้ว แล้วพอเราขึ้นไปขึ้นไปแล้วไงโดนเจอสี่
ใช่เจอสีหมายถึง
แต่ไม่ใช่เจอมะม่วงนะ
หมายถึงพ่อนะเจอสี
<laughs> เจอสี่เจอสี่แต่เรื่องไปไหนน่ะบอกแต่เรื่องผ่านไปเลย แต่เรื่องเร็วเร็วเดี๋ยวโดนสางไล่ต่อย <laughs> ตรงหน้าแต่เรื่อง
เฮ้ยไทยโอ้ย
ดามงถ่ายผู้เรื่องเนี่ย
อะไรอยู่ อะไรได้อยู่
ดามงเลย
อืม
ได้นะ
ตามตึกนี่ฮะได้เลยกูได้บ้าน
ได้ดูบ้านกันจับ
ครับเพราะว่าได้ช่วยได้ตลอดเลย
พ่ออย่า
บาท
ได้ตลอดไม่ไง
อย่าอย่าเพิ่งกดไอสีแดงดิ
บาทอยู่ตรงไหนเฮ้ย
เลยอุ้มอุ้มเองจะทำอะไร
เออ เมื่อเมื่อกี้เมื่อกี้บอกตาที่เมื่อกี้จะขึ้นเก็บมะม่วงได้มาสี่เห็นสามนะได้มาสี่นะ
มาเมื่อกี้จะขึ้นเก็บมะม่วงเห็นสามแต่ได้มาสี่
ไอ้สี่นะได้อะไรได้รังได้ได้แตนใช่ไหม
ไม่ <laughs> ใช่ได้เตน
เออตอนนี้ตอนนี้
ได้เตนตัวเป็นๆเลย
เออตอนนี้เราจะปฏิบัติการพิเศษยิงรังแตนให้มันพังไปเลยนะ
เตขั้นเล็กหนูขอตีรังเตนก่อน
ดะดะไตรอุยดะไตรอุย <laughs> ดะไตรสองเดี๋ยวเราหันกล้องให้ดูเลยนะ
ไปซอน่ะ เนี่ยเอาไว้เนี่ยเรียกบ้าซามุม
ไปเราไปเอาหนังติ๊งมาเดี๋ยวเอามาหน้ารถอ่ะ และและอันนี้ก็คือกระสุนลูกปลายของเรานะ เอาไอ้หยิบอันใหญ่มาเลย เออ
เดี๋ยวพ่อ ขอตีไปตรงนี้ก่อน
เอาตีอะไรเนี่ย เอาลงไปตีเลยดิเอาเอาเอา เออ เอ้ย
โดน
ไม่โดน
ให้โดน ถ้าหนูจะเห็นเราด้วย
เร็ว เอาเชือกมาทำไมอ่ะ
หนูเจ็บแบล็ค
พักอะไร
ไม่ใช่หนูเจอสายอะไรก็ไม่รู้
เร็ว
เดิน
หนึ่งสองสามเตรียมวิ่งว่าไม่โดนไม่ไม่ไม่
ไม่
หนึ่งสองสาม ว่าไม่โดนวะนะ
เดี๋ยวหนูเอาตีดังให้มันแตก
เฮ้ยเจ๋งแล้วเว้ย
จะตีดังเจนอันนึกหน่อย จะตีดังอันนึกหน่อย
ฮะ
ไปอย่าเพิ่งยิงนะ
เฮ้ยโดนแล้ว
ไม่ได้ตีเลย ไม่ได้ตีเลย พออย่าเพิ่ง
เอาตีก่อนนะ เฮ้ยเฮ้ย
โดน โดน
เฮ้ยนั่นน่ะมันตามเองน่ะ เก็บกระสุนมาเก็บกระสุนมา
เราขับไปคนนี้ไม่ได้
โอ้ยไม่โดนว่ะ
ป้าเราขับไปคนนี้
มา หวานมันยิงพื้นไปได้ยังไงไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวลงมาข้างล่าง
กระสุนพิเศษจากนา
โอ้ยเตรียมวิ่ง หนึ่งสอง
แน่ใจนะว่าจะโดน
ไปไหนไม่รู้ เฮ้ย เฮ้ยโอ้มาแล้ว เฮ้ยไอโอ้ โอ้โห โอ้ยดิ
เราก็จะแกล้งพ่อกัน
โอ้วิ่ง
เดี๋ยว โดน
เต็มเต็ม
ถ้าไปยิงนั่นหนึ่ง มันยังมีอีกนัดหนึ่ง เออแต่ยิงไม่ได้นัดหนึ่ง โอ้
เต็มเต็ม
พ่อกับโดนต่อย
เอาเอายิงมาอีก
พ่อเดี๋ยวกับโดนต่อยแล้วไง เมื่อกี้มันบินมาหาหนู พ่อ พ่อรัก เมื่อกี้มันเกือบโดนไอ้ตัวมันต่อย เมื่อกี้มันบินน้ำมาหน้าบ้านเราเลย นี่ กระสุนยาวมาก ตอนนี้ ตอนนี้หลังจากที่เราได้แกล้งพ่อเรากลับโดนต่อแกล้งแทน มันแตกยัง
เดี๋ยวเปลี่ยนมุมยิงเดี๋ยวเปลี่ยนมุมยิง